นะครับคู่นี้คิดเห็นยังไงครับตาลโอเวอร์ไทม์
จัดไป
อ่าเป็นเลสเตอร์กับทางด้านอ่า บอลตันคีนนะฮะ
อาร์ เอ็ม เจ ดอน
เออผมว่าจริงๆมันอาลีกเขาเรียกว่ามันค่อน
ไม่ดูคู่ไหน
<laughs> อ่ามันมันค่อนข้างแตกแตกต่างกันนะครับสำหรับอ่าลูกเกม
อ่า
เออ
ด้วยนะครับก็ตัวผู้เล่นด้วยนะครับค่อนข้างดูเหนือกว่าทางทีมเจ้าบ้านนะครับวันนี้อ่าไม่ว่าจะเป็นอย่างเจมมี่ดิสันเองนะครับที่ไม่ได้ไป
เออ
ครับ
ติดทีมชาติอังกฤษเนาะ
เออเออ
ครับ
แล้วก็จะเป็นอย่างเจมมี่วานดี้ก็โหสามสิบแล้วแต่คือว่าในลีกเนี่ยคือเขายังเล่นได้อยู่
อืม ใช
เขายังสุกอ่ยู่นะฮะ
อ่ะผมว่าตัวผู้เล่นเนี่ยเลสเตอร์ดูเหนือกว่าชัดเจนเลย
อืม
ใช่อ่ะ
นะครับผมจะมองว่าถ้าเลสเตอร์ใช้โอกาสไม่เปลืองด้วยกำแพงจากเลทจากต่างประเทศนะครับเปิด
ครับ ครับ
อ่า
มาแบบอ่า หนึ่งจุดห้า ใช่ไหม
อืม
ครับ
สองลูกกินเต็มผมเชื่อว่าวันนี้อ่าเลสเตอร์ทำได้นะฮะมองไปที่
อืม อืม
อ่า
เจมี่วาร์ดี้เนี่ยน่าจะเปิดหัวให้ด้วยนะฮะ
ครับอืม
ครับ
มองไปที่มุมสูงๆด้วยอ่ะขอขอยัด
สูงอีกแล้วนะคู่นี้
อ่าสูงปีดอีกแล้ว
ขอยัดใส่
เออสูง
นะครับ
เลยอ่ะสำหรับผมขอจิ้มสกอร์สูงละกันครับ
เอ
อ่า
คู่นี้เออ
อนะก็มองมุมสูงไปอีกนะคู่นี้นะ
อ่าประมาณนั้น
ครับผม